กรรมาธิการมีการแปรญัตติส่งการแปร
สวัสดีครับนักเรียนใบงานนี้นะครับเป็นการทำการเคลื่อนที่ของคนแบบแกว่งแขนและงอขา
อภิปรายกันสิบห้าวันสิบห้าคืน
นะครับให้นักเรียนสร้างไฟล์ใหม่นะครับ เป็น Action Script สามจุดศูนย์ นะครับ แล้วนะครับ ให้นักเรียนเปลี่ยนเครื่องมือนะครับเป็น Oven Tool นะครับเพื่อจะวาดส่วนหัว ครับคลิกเลือกสีนะครับของเส้นและก็สีของพื้นตามใจชอบนะครับ ปุ่ม Object ตรงนี้นะครับเป็นสถานะที่ไม่กดนะครับ แล้วก็ตรง Snap นี่นะครับ ให้นักเรียนคลิก นะครับ เสร็จแล้วนะครับวาดนะครับ ส่วน หัวนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเครื่องมือนะครับเป็น Line Tool นะครับแล้วก็มาวาดส่วนลำตัว นะครับเสร็จแล้วนะครับคลิกที่ Layer หนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับกดปุ่ม เอฟ แปด นะครับเพื่อเรียก หน้าต่าง Convert to Symbol ขึ้นมาพิมพ์นะครับว่า ชื่อว่า พิมพ์ name นะครับว่าคนแล้วก็กด Enter นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เปิด Panel Library ขึ้นมานะครับดับเบิลคลิกนะครับที่ Object คนนะครับเพื่อแก้ไขนะครับ เสร็จแล้วนะครับ New Layer ขึ้นมาใหม่นะครับคลิก New Layer นะครับคลิกที่ Layer ใหม่ เสร็จแล้วนะครับสร้าง เส้นตรงนะครับแทนแขนนะครับเอาแค่แขนท่อนบนนะครับเป็นแขน ขวาท่อนบนนะครับ แล้วคลิกที่ Layer สองอีกหนึ่งครั้งนะครับกดปุ่ม เอฟ แปด นะครับ ตั้งชื่อว่าแขน ขวา นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เปิด Panel Library นะครับ ดับเบิลคลิกที่แขนขวานะครับ ขวานะครับ แล้วก็คลิกที่ Layer หนึ่งหนึ่งครั้งนะครับกดปุ่ม เอฟ แปด นะครับ ตั้งชื่อว่าแขน ขวาบนนะครับคือแขนขวาท่อนบนแล้วกด Enter นะครับเสร็จแล้วนะครับ เปิด Library ขึ้นมานะครับดับเบิลคลิกที่แขนขวาบนนะครับเพื่อแก้ไข ครับเสร็จแล้วนะครับ ให้ New Layer ขึ้นมาใหม่นะครับคลิกที่ Layer ใหม่ เสร็จแล้ววาดเส้นนะครับเป็นแขนขวาท่อนล่างนะครับ ลักษณะเป็น ลักษณะงอนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วคลิกที่ Layer สองอีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วกดปุ่ม เอฟ แปด นะครับตั้งชื่อว่าแขน ขวา ล่างนะครับ Enter เสร็จแล้วนะครับไปที่ Panel Library นะครับ ดับเบิลคลิกนะครับที่แขนขวาล่างนะครับ แล้วเราจะมาทำการเคลื่อนที่ของแขนขวาล่างกันนะครับ ให้นักเรียนนะครับ คลิกที่เฟรมที่หนึ่งนะครับ คลิกขวาเลือก Create Classic Tween นะครับ แล้วเปลี่ยนเครื่องมือเป็น Free Transform Tool นะครับ ย้ายจุดหมุนที่ตรงกลางนี้นะครับ ไปอยู่ตำแหน่งใหม่ ตรงตำแหน่งข้อศอกมุมบนด้านขวานะครับ แล้วก็ การเคลื่อนที่ช่วยหนึ่งนะครับ เฟรมที่หนึ่งถึงเฟรมที่สิบคลิกเฟรมที่สิบนะครับ คลิกขวาเลือก Insert Keyframe นะครับ เฟรมที่ยี่สิบห้านะครับ คลิกขวาเลือก Insert Keyframe เฟรมที่สามสิบห้านะครับ คลิกขวาเลือก Insert Keyframe เฟรมที่ห้าสิบนะครับ คลิกขวาเลือก Insert Keyframe ในเฟรมที่สิบนะครับ เราจะ ให้แขนนะครับเหยียดตรงเราก็เลื่อนนะครับ คลิกค้างไว้แล้วก็ ขยับลงมานะครับ ขยับลงมานะครับ เป็นแขนเหยียดตรง ในเฟรมที่ยี่สิบห้าเช่นกันครับ ให้แขนนะครับเหยียดตรงนะครับ เลื่อนขึ้นมา เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เปิด Library นะครับ ดับเบิลคลิกที่ แขนขวานะครับ เข้ามาแก้ไขแขนขวานะครับ เสร็จแล้วนะครับ คลิกที่เฟรมที่หนึ่งนะครับ คลิกขวาเลือก Create Classic Tween นะครับ เลื่อนจุดหมุนนะครับ ไปอยู่ตำแหน่ง มุมบนด้านขวานะครับ เป็นตำแหน่งหัวไหล่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ คลิกเฟรมที่ห้าสิบนะครับ คลิกขวาเลือก Insert Keyframe ในเฟรมที่ยี่สิบห้านะครับ คลิกขวาเลือก Insert Keyframe ครับเฟรมที่ยี่สิบห้านี้นะครับ ให้นักเรียนนะครับ หมุนนะครับ แขนเนี่ยไปด้านหลังนะครับ เป็นการแกว่งแขนไปด้านหลังนะครับ พอประมาณนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้นักเรียนเปิด Library นะครับ ดับเบิลคลิกที่คนนะครับ เพื่อแก้ไข ตอนนี้เรามีแขน แขนขวาแล้วนะครับ เราจะทำแขนข้างหนึ่งนะครับ New Layer ขึ้นมาใหม่นะครับ Layer สามนะครับ สร้างนะครับ เส้นตรงนะครับ ขึ้นมานะครับ แทนแขนนะครับ คลิกเลือกเครื่องมือลายนะครับ เพื่อวาดแขนนะครับ ซ้ายท่อนบนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ คลิกที่ Layer สามนะครับ กดปุ่ม เอฟ แปด นะครับ ตั้งชื่อว่าแขน ซ้ายนะครับ กด Enter นะครับ แล้วไปที่ Library นะครับ ดับเบิลคลิกที่แขนซ้ายนะครับ เข้ามาแก้ไขแขนซ้ายนะครับ คลิกที่ Layer หนึ่งนะครับ แล้วก็กด เอฟ แปด นะครับ แล้วตั้งชื่อว่าแขน แขน ซ้ายนะครับบนนะครับกด Enter แล้วก็ แก้ไขนะครับแขนซ้ายบน นะครับ การเพิ่ม layer ขึ้นมานะครับ New Layer ขึ้นมาใหม่นะครับคลิกที่ layer ใหม่ แล้วก็วาดแขนนะครับเป็นแขนซ้ายล่างนะครับแขนซ้ายล่างนะครับ เริ่มต้น เราให้แขนเหยียดตรงนะครับเราก็วาดรูปให้เป็น แขนเหยียดตรงนะครับ แล้วนะครับ คลิกที่ layer สองนะครับกดปุ่ม เอฟ แปด นะครับตั้งชื่อว่าแขน ซ้ายล่างครับ กด Enter นะครับ เสร็จแล้วนะครับเข้าไปแก้ไขนะครับดับเบิลคลิกที่แขนขวาล่างนะครับ เสร็จแล้วทำการเคลื่อนที่ของแขนขวาล่างนะครับ คลิกที่เฟรมที่หนึ่งนะครับคลิกขวาเลือก Create Classic Tween นะครับเสร็จแล้วนะครับเปลี่ยนเครื่องมือเป็น Free Transform Tool นะครับ แล้วก็ย้ายนะครับจุดหมุนนะครับให้อยู่ตำแหน่ง ตรงข้อศอกนะครับคือมุมบนด้านซ้ายนะครับ แล้วนะครับเฟรมที่สิบนะครับคลิกนะครับเลือก Insert Keyframe เฟรมที่ยี่สิบห้านะครับคลิกเลือก Insert Keyframe นะครับ เฟรมที่ สามสิบห้านะครับคลิกขวานะครับเลือก Insert Keyframe ในเฟรมที่ห้าสิบนะครับคลิกขวานะครับเลือก Insert Keyframe นะครับ ในเฟรมที่สิบนะครับให้นักเรียนหมุนนะครับแขนไปด้านหน้านิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับเฟรมที่ยี่สิบห้าก็เช่นเดียวกันนะครับให้นักเรียนหมุนไปด้านหน้านิดนึงนะครับ เสร็จแล้วนะครับตอนนี้เราวาดแขนนะครับได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับเข้าไปแก้ไขนะครับ แขนซ้ายนะครับดับเบิลคลิกที่แขนซ้ายนะครับ แล้วนะครับ คลิกขวานะครับที่เฟรมที่หนึ่งนะครับ เลือก Create Classic Tween นะครับเลื่อนจุดหมุนนะครับไปอยู่ในตำแหน่งมุมบน ด้านซ้ายนะครับซึ่งเป็นตำแหน่งของหัวไหล่นะครับเสร็จแล้วนะครับในเฟรมที่ห้าสิบนะครับคลิกขวาเลือก Insert Keyframe นะครับในเฟรมที่ยี่สิบห้านะครับคลิกขวาเลือก Insert Keyframe นะครับในเฟรมยี่สิบห้านี้นะครับ ให้นะครับ หมุนนะครับ แขนนะครับเป็นการแกว่งแขนไปด้านหน้านะครับพอประมาณ ครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้นักเรียนไปที่ คนนะครับตอนนี้คนของเรานะครับมีแขนขวาและแขนซ้ายแล้วเราจะทำขาขวากับขาซ้ายออกมานะครับ ขาซ้ายนะครับเริ่มจาก แขนขวานะครับให้นักเรียนคลิกที่แขนขวานะครับแล้วก็ลาก แขนขวานี้ออกมานะครับ พอลากออกมาแล้วนะครับ ให้นักเรียนจับด้านนะครับโดยเลื่อนเมาส์นะครับแล้วก็พลิกนะครับพลิกรูป พอคลิกเสร็จแล้วก็เอามาอยู่ในตำแหน่งนะครับ ลำตัวนะครับ แล้วก็เลือกนะครับต่อไปนะครับเลือกแขนซ้ายนะครับ ออกมานะครับเลือกแขนซ้ายออกมานะครับแล้วก็พลิกนะครับพลิกไปด้านหนึ่งนะครับ ไปด้านหนึ่งนะครับเสร็จแล้วก็ มาให้อยู่ในตำแหน่ง ของลำตัวนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราไปคลิกที่ ซีนที่หนึ่งนะครับคลิกที่ซีนหนึ่งในแถบนำทางนะครับแล้วก็ขยับนะครับ ขยับคนให้อยู่ในตำแหน่งที่ไม่เลยกรอบนะครับเสร็จแล้วทำการเคลื่อนที่ของคนนะครับ คลิกขวานะครับที่เฟรมที่หนึ่งนะครับ Create Classic Tween นะครับในเฟรมที่เก้าสิบนะครับคลิกขวานะครับเลือก Insert Keyframe นะครับเฟรมที่เก้าสิบนี้นะครับ ให้นักเรียนนะครับเลื่อนนะครับรูปนะครับไปอยู่อีกด้านหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราได้คน หนึ่งคนแล้วนะครับการเคลื่อนที่คนหนึ่งคนเราจะทำขึ้นมาอีกหนึ่งคนนะครับโดย กดปุ่ม New Layer นะครับ คลิกที่ Layer สองนะครับ เปิดนะครับ Property ขึ้นมานะครับแล้วก็ นำคนคนนี้ออกมานะครับ เสร็จแล้วนะครับมามาแล้วนะครับให้เรากลับด้านนะครับเพราะว่าคนที่สองนี้นะครับจะให้เคลื่อนที่จาก ซ้ายไปขวานะครับเราก็กลับรูปในแนวนอนนะครับ แล้วนะครับ ในเฟรมที่หนึ่งนะครับของ layer ที่สองนี้นะครับคลิกขวาเลือก Create Classic Tween นะครับ ในเฟรมสุดท้ายเฟรมที่เก้าสิบนะครับคลิกขวานะครับ เลือก Insert Keyframe นะครับในเฟรมที่เก้าสิบนี้นะครับให้เลื่อนนะครับ คนนี้ไปอยู่ในตำแหน่งใหม่นะครับเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เราได้สองคนแล้วนักเรียนสามารถจะทำได้มากกว่าสอง สองคนได้นะครับโดยการ New Layer ขึ้นมาใหม่นะครับ เดี๋ยวครูจะต้องใส่รูปนะครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับ Layer ใหม่ แล้วก็เปลี่ยนเครื่องมือเป็น Type Tool นะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อลงไปนะครับชื่อชั้นเลขที่นะครับของนักเรียนลงไปแล้วนะครับก็ทดสอบนะครับโดยการกด Ctrl Enter ครับ นะครับ อ่านะครับเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราได้แล้วนะครับได้ได้งานได้งานแล้วนะครับ ให้นักเรียนเซฟนะครับไฟล์นะครับเซฟไฟล์เลือกเซฟหรือ save as ก็ได้นะครับ เราตั้งชื่อนะครับตั้งชื่อ ครับแล้วก็กด enter นะครับก่อนส่งนะครับนักเรียนปิดไฟล์นะครับปิดไฟล์ก่อนนะครับแล้วค่อยส่งนะครับไปกัน แล้วนะครับ ใบงานนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับสวัสดี